สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจเสกคนเดิมนะอ่ะก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะว่าตอนนี้นะครับอาจารย์ Jingliu ก็ได้เข้าเกม Honkai Star Rail ให้เราเล่นๆกันแล้ว ซึ่งอันนี้พอจอก็ขอขิงนิดนึงแล้วกันนะครับนานๆจะได้ขิงกับเขาสักทีนึงเนาะอาจารย์ Jingliu ตัวนี้ของบจก็ 20 roll ออกนะครับตอนแรกพอจอมี Stellar 7อยู่ประมาณ 7,000 8,000 กว่าเพชรเนาะก็คิดว่ายังไงซะอาจารย์ Jingliu ออกครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องเสียแพ็คเพชรแพ็คใหญ่แน่นอน สุดท้าย 20 roll ออกก็ถือว่าประหยัดไปได้พอสมควรเลยนะครับไม่ต้องเติมตังค์แล้วก็ต้องขอขอบคุณ hoyoverse มาณโอกาสนี้ด้วยละกันนะครับอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของดวงเนาะมาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันดีกว่านะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพอมีตัวละครใหม่โผล่ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็ใช้เวลาในการ test 1วันแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะมีไกด์ตัวละครตัวนั้นออกมาให้เราได้รับชมกัน ซึ่งคิวในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของอาจารย์ Jingliu นั่นเองนะครับซึ่งไกด์ในวันนี้ก็จะครอบคลุมหมดเลยเนาะทั้งในส่วนของวิ skill ต่างๆนะครับวิธีการปั้นตัวละครวิธีการเล่น relic หรือว่าวิธีการจัดทีมต่างๆ ก็จะครอบคลุมให้ทั้งหมดเลยดังนั้นพอเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้าเลยดีกว่านะครับกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องมาจอไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับรู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยเขาเติมเกมกันยังไง นี่เลย Cleverpay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกแล้วก็ยังปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือแม้แต่ ROV ก็มีให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะเติมกับร้านนี้ไม่ต้องใช้ ID Password ขอแค่แจ้ง UID ก็สามารถเติมได้แล้ว แถมราคาเนี่ยก็ถูกกว่าร้านค้าในเกมอีกด้วย ปลอดภัยกว่าและยังถูกกว่าขนาดนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างพวกเราต้องเลือกเติมอยู่แล้วจริงไหมครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นพอจอก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Cleverpay ทีเดียวเลยนะ ก่อนจะไปดูวิธีการเล่นและก็วิธีการปั้นตัวละครตัวนี้มาทำความรู้จักกับตัวละครนี้กันก่อนละกันนะครับ เริ่มจากในส่วนของ test ต่างๆของตัวละครก่อนละกันเนาะ test หลักของตัวละครนี้ที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 skill ด้วยกัน ก็คือในส่วนของ Talent นะครับ skill ต่อสู้ แล้วก็ในส่วนของ skill Ultimate นั่นเอง เริ่มจาก skill ต่อสู้ก่อนละกันนะครับ skill ต่อสู้ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยก็จะเป็นการทำ damage เป้าหมายเดี่ยวใส่ศัตรู 1 ตัวเนาะสิ่งสำคัญไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่ว่าอยู่ข้างล่างเนาะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้งาน skill ต่อสู้เนี่ยอาจารย์ Jingliu จะได้รับ stack Psynergy 1ชั้น ซึ่งเดี๋ยว stack นี้เอาไว้ใช้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีในส่วนของ Talent นะครับมาดูในส่วนของ Skill Ultimate กันบ้าง Skill Ultimate ก็จะเป็นการทำ damage เป้าหมายหมู่นะครับ ตัวกลางโดนแรงสุด แล้วก็ตัวข้างๆ ก็จะโดนเบาลงมาเนาะ และนอกจากนี้ในส่วนของ Skill Ultimate ก็จะมีการเก็บ Stack Synergy อีก 1 ชั้นเหมือนกับตัวของ Skill ต่อสู้เลย ซึ่ง Stack Synergy ที่ได้จากในส่วนของ Skill ต่อสู้แล้วก็ Skill Ultimate เนี่ยนะครับ ก็จะถูกนำมาใช้ในส่วนของ Talent นั่นเอง กล่าวคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Stack Synergy เนี่ยมีครบ 2 ชั้นเมื่อไหร่เนี่ย ตัวอาจารย์ Jingliu จะเข้าสู่โหมด Spectral Transmigration นะครับ พร้อมกับมีการเร่ง action ของตัวละครเพิ่มขึ้น 100%หรือคือเมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์ Jingliu เข้าสู่โหมดนี้เนี่ย อาจารย์ Jingliu ก็จะได้เล่นซ้ำอีกหนึ่งรอบไปเลย พร้อมกับในโหมดนี้เนี่ยตัวละครก็จะมีอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีกราวๆประมาณ 50%นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์ Jingliu ทำการโจมตีเนี่ย ก็จะมีการกินเลือดของเพื่อนร่วมทีม 4%นะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่รวมในส่วนของอาจารย์ Jingliu เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเลือดตรงนั้นที่กลืนกินไปเนี่ยกลายไปเป็น ATK ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งที่เลเวล10เนี่ยเราสามารถได้ ATK จากเอฟเฟกตรงนี้ได้สูงสุดถึง 180%ของ ATK ของอาจารย์ Jingliu เลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับในส่วนของโหมด Spectral Transmigration เนี่ยนะครับก็ยังมีการบังคับให้ตัวของอาจารย์ Jingliu นั้นสามารถใช้งานได้แค่สกิลต่อสู้อีกด้วย เราไม่สามารถโจมตีปกติได้ในโหมดนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือสกิลต่อสู้ที่เราใช้งานในโหมดนี้เนี่ยจะไม่มีการกิน skill point เลยแม้แต่หน่วยเดียว เพราะงั้นถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่กิน skill point เพื่อร่วมทีมน้อยมากๆ ส่วน bonus ability เนี่ยไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีในส่วนของอ่ะสกิลข้อนี้นะครับ Sword Champion ก็คือหลังจากที่เราทำการใช้งานสกิลต่อสู้ในโหมดที่เราไม่ได้ buff เนี่ย ก็จะมีการเร่ง action ต่อไป 10%แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยทำให้ rotation ของทีมของเรามันเปลี่ยนเนาะ เราก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก หรือ bonus ability ข้อนี้นะครับก็คือในส่วนของ d e s l i u m ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในโหมด Spectral Transformation นะครับตัวอาจารย์ Jingliu จะได้ค่าต้านสถานะเพิ่มขึ้น 35%อันนี้ก็เป็น test ที่พบได้ปกติสำหรับตัวละครทำลายล้างอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตัวละครทำลายล้างส่วนใหญ่มันจะมีค่าทอนที่สูงใช่ไหมครับก็จะมีโอกาสในการโดนโจมตีโดนสถานะต่างๆได้ค่อนข้างสูงการมี test ข้อนี้ก็ช่วยทำให้ตัวละครปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็อีก bonus ability หนึ่งก็จะเป็นในส่วนนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของอาจารย์ Jingliu อยู่ในโหมด Spectral Transformation เนี่ยถ้าเรากด skill ultimate ในโหมดนี้ damage ของท่าไม้ตายของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก 20%ก็ช่วยทำให้ damage ของตัวละครของเราดีขึ้นเนาะแต่ว่า mechanic การเล่นทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ดังนั้นวิธีการเล่นของตัวละครนี้สรุปคร่าวๆมันจะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือใน2 turn แรกนะครับตัวของอาจารย์ Jingliu จะยังไม่เข้าสู่โหมด Spectral Transformation นะครับ2 turn นี้เนี่ยเราจะพยายามเก็บในส่วนของ Stack Synergy ให้ได้ไวที่สุดเพราะงั้นพยายามบริหาร skill point ให้ได้ดีๆเนาะพอถึง turn ของอาจารย์ Jingliu เมื่อไหร่เนี่ยนะครับต้องการันตีนะครับว่าเราได้กดสกิลต่อสู้เพราะถ้าเราไม่ได้ใช้งานสกิลต่อสู้แล้วไปใช้งานการโจมตีปกติแทนเนี่ยระยะเวลาที่จะเข้าสู่ในโหมดเปิดตาหรือว่าโหมด Spectral Transformation มันก็จะนานมากขึ้นนะครับทำให้ DPS ต่างๆมันตกลงเยอะมากๆแต่ว่าช่วงต้นของการต่อสู้ก็โชคดีนิดหน่อยนะครับว่าสกิลเทคนิคของอาจารย์ Jingliu เนี่ยก็มีส่วนช่วยในการเก็บ stack Synergy เหมือนกันกล่าวคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้งานในส่วนของสกิลต่อสู้นะครับอาจารย์ Jingliu จะสร้างวงน้ำแข็งรอบๆตัวขึ้นมาซึ่งวงน้ำแข็งตรงนี้พอเราวิ่งเข้าไปหาตัวของ monster เนี่ย monster ติดสถานะแช่แข็งนะครับแล้วก็หลังจากที่เราทำการร่ายสกิลตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถสลับตัวได้เต็มที่เลยเนาะไม่จำเป็นต้องค้างอยู่ที่ตัวของอาจารย์ Jingliu แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการกดสกิลเทคนิคตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเข้าการต่อสู้ปุ๊บตัวของอาจารย์ Jingliu จะได้ในส่วนของ stack Synergy ตรงนี้ไป1 stack ไปเลยก็ช่วยทำให้เราสามารถเข้าสู่โหมด Spectral Transformation ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นถ้าเราไปเจอกับ fight ใหญ่ๆเนาะยกตัวอย่างเช่นเราไปเล่นในส่วนของ Memory of Chaos MOC อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็อย่าลืมใช้งานในส่วนของสกิลเทคนิคด้วยแล้วก็อย่าลืมเนาะว่าเทคนิคอันเนี้ยนะครับเราสามารถสลับตัวได้เพราะเราสามารถกดสกิลเทคนิคของอาจารย์ Jingliu ทิ้งไว้แล้วสลับไปเล่นตัวละครอื่นเพื่อกดสกิลเทคนิคเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ช่วยก่อประโยชน์ในการต่อสู้ของเราได้เยอะเลยทีเดียวแล้วหลังจากที่เราผ่านช่วงแรกไปแล้วเนาะ2 turn ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าเราต้องเก็บในส่วนของ Stack Synergy ตัวของอาจารย์ Jingliu ก็จะเข้าสู่โหมด Spectral Transformation ใช่ไหมครับซึ่งโดยปกติแล้วในโหมดนี้เนี่ยเราจะเล่นประมาณ3 turn นะครับบางคนก็อาจสงสัยเนาะว่าทำไมถึงเป็น 3 ก็ในเมื่อตอนแรกเนี่ยเราเก็บมันแค่ 2 ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าเราสามารถเติมอีก1 stack เพิ่มเติมได้ผ่านการใช้งานตัวของ Skill Ultimate ของอาจารย์ Jingliu เนาะ Skill Ultimate ของอาจารย์ Jingliu มีการเติมในส่วนของ Stack Synergy เพิ่มให้อีก 1 ชั้นนะครับเพราะงั้นเดิมทีเราใช้งานสกิลต่อสู้ไป 2 รอบใช่ไหมได้2 stack พอเราเข้าสู่โหมด Spectral Transmigration ปุ๊บนะครับเรากด Skill Ultimate เพิ่มอีก 1 ครั้งก็จะกลายเป็น3 stack นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ในโหมดนี้ทั้งหมด3 turn ด้วยกันเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปวน rotation ใหม่เก็บ stack 2 turn อยู่ในโหมด buff 3 turn วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะงั้นตัวละครนี้ก็จัดเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากๆ แต่อย่างไรก็ดีก็มีข้อควรระวังระหว่างการเล่นเหมือนกันนะครับซึ่งผมสรุปมาให้แล้วอยู่ประมาณ 2-3 ข้อ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะอยู่ที่เรื่องของการใช้งาน skill ultimate ให้ตรงจังหวะนั่นแหละนะครับ ข้อแรกก็คือให้เราพยายามใช้งาน skill ultimate ในจังหวะที่เราอยู่ในโหมด Spectral Transmigration เท่านั้น จริงอยู่ว่า skill ultimate เนี่ยสามารถใช้งานในการเก็บ stack เพื่อทำให้เราเข้าสู่โหมดเปิดตาได้ไวมากขึ้น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองดูในส่วนของตัวคูณ damage ของ skill ultimate เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันสูงมากๆเนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะกด skill ultimate ทั้งทีเนี่ยเราก็ควรจะกดในจังหวะที่ buff ต่างๆมันครบถ้วนจริงๆ ซึ่ง buff ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของโหมด Spectral Transmigration นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ crit rate แจกให้แล้วก็ ATK แจกให้อีกเยอะมากๆ และถ้าใครจำได้มันมีโบนัส ability อยู่ 1 ข้อใช่ไหมครับ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ภายใต้โหมด Spectral Transmigration เนี่ย skill ultimate ของเราจะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นอีก 20%อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งเนาะว่าทำไมเราถึงควรกด skill ultimate ภายใต้โหมด Spectral Transmigration เท่านั้นนะครับ ส่วนเหตุผลหนึ่งก็คือในส่วนของ skill ต่อสู้ที่อยู่ภายใต้โหมด Spectral Transmigration เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการเก็บในส่วนของ Stack Synergy เพิ่ม นั่นหมายความว่าเราจะสามารถยืดระยะเวลาของโหมดนี้ให้นานขึ้นได้ด้วยแค่ skill ultimate ได้แค่ skill เดียว ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราไม่เก็บ skill ultimate ไว้ใช้ในโหมด Spectral Transmigration เนี่ยนะครับอาจารย์ Jingliu จะได้ใช้งานโหมดนี้แค่ 2 turn เท่านั้นจากเดิมทีที่ควรจะเป็น 3 turn ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเสีย damage ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะเพราะงั้นพยายามนะครับเก็บในส่วนของ skill ultimate เอาไว้ใช้ในตอนที่อาจารย์ Jingliu ของเราอยู่ในโหมด Spectral Transmigration เท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าตอนที่เราอยู่ในโหมด Spectral Transmigration เนี่ยเราจะไม่มี ulti กดใช้ เพราะตัวละครมันออกแบบมาให้เราสามารถกด Skill Ultimate ได้ตอนที่เราอยู่ในโหมด Spectral Transmigration ทุกรอบอยู่แล้ว ค่า cost ในการกดไม้ตายของอาจารย์ Jingliu เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วอยู่ที่ 140 หน่วย ซึ่งการใช้งาน skill ต่อสู้ตอนที่ยังไม่ได้เสริมพลังเนี่ยจะมีการ gen พลังงานให้เราอยู่ที่ 20 หน่วย ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันกินเวลาทั้งหมด 2 turn ด้วยกัน นั่นหมายความว่าเราจะได้พลังงานจากส่วนนี้อยู่ที่ 40 หน่วย แล้วก็ในโหมด Spectral Transmigration เนี่ยนะครับเราจะได้ใช้งาน skill ต่อสู้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งจะได้พลังงานอยู่ที่ 30 หน่วย ก็รวมเป็น 90 ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาที่เรากด skill ultimate ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้พลังงานคืนอยู่ที่ 5 หน่วย เพราะงั้นหมายความว่าโดยภาพรวมแล้วต่อ1 rotation ที่เราเล่นกันเนี่ยนะครับเราจะได้พลังงานอยู่ที่ 135 หน่วย อีก 5 หน่วยเนี่ยขอแค่ว่ามี monster โจมตีอาจารย์ Jingliu หรือว่าอาจารย์ Jingliu สามารถฆ่าใครได้เนี่ยเราก็สามารถได้พลังงานก้อนนั้นแล้ว เพราะงั้นเรื่องพลังงานในการใช้งาน skill ultimate เนี่ยถือว่าเพียงพอใช้อยู่แล้วเนาะเพราะงั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่สร้อยรีพลังงานหรือว่ามีค่าฟื้นฟูพลังงานติดตัวเลยแม้แต่หน่วยเดียวเลยนะครับอ่ะพอเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าในส่วนของ skill ultimate เนี่ยเราควรหน่วงไว้ใช้ตอนที่เราอยู่ในโหมด Spectral Transmigration เท่านั้น ทีนี้มันจะมีจังหวะสุ่มเสี่ยงอยู่บ้างว่าเราจะกด skill ultimate ดีหรือว่าเราจะไม่กดดี ซึ่งผมสรุปมาให้เรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่นในสถานการณ์นี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าถ้าผมใช้งาน skill ต่อสู้ไปเนี่ย stack Synergy ของผมเนี่ยจะหมดทันที แล้วก็ทำให้ผมออกจากโหมด Spectral Transmigration แต่ในทางกลับกัน skill ultimate ของผมเนี่ยก็เต็มพอดีเหมือนกันคำถามคือเราสามารถกด skill ultimate ในจังหวะนี้ได้ไหมนะครับคำตอบคือได้และจำเป็นต้องกดมากๆนะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าถ้าผมกด skill ultimate ในจังหวะนี้เนี่ยแล้วเราลองมาเช็คในส่วนของ stat หลังจากที่เรากด skill ultimate ไปเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าในส่วนของ buff crit rate เนี่ยมันยังอยู่อย่างครบถ้วน นั่นหมายความว่า skill ultimate ในครั้งนี้เนี่ยได้ buff ในส่วนนี้เต็มๆ และก็เป็นการต่อระยะเวลาของ Spectral Transmigration ให้นานมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นมีความจำเป็นต้องกดมากๆเนาะ ถ้าเราไม่กดเราต้องไปนั่งเก็บ stack ใหม่เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเสียเวลาไปมากๆ ดังนั้นถ้ามี skill ultimate เต็มพอดีในจังหวะที่อาจารย์ Jingliu ของเรากำลังจะออกจากโหมด Spectral Transmigration เนี่ยแนะนำว่าจำเป็นต้องกดมากๆเลยเนาะ อีกข้อควรระวังหนึ่งที่เราจำเป็นต้องโฟกัสระหว่างที่เราเล่นอาจารย์ Jingliu นะครับ ก็คือในส่วนของ Talent เนาะ เวลาที่เราเข้าสู่โหมด Spectral Transmigration เนี่ยนะครับ มันจะมีการเร่ง action ในตัวละครขึ้นมา 100%ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง turn ของอาจารย์ Jingliu เนาะไม่ใช่ turn แถมแต่อย่างใด นั่นหมายความว่า buff ต่างๆของตัวละคร support ของเราก็จะโดนกินเพิ่มเติมไปอีกหนึ่ง turn เลยด้วยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์ Jingliu กำลังจะเข้าสู่โหมดนี้เนี่ยให้พยายามเช็ค buff ของตัวละคร support ของเราให้เรียบร้อยก่อนเนาะว่ามีเพียงพอในการเล่น2 turn หรือเปล่า ถ้ามีไม่พอก็อย่าลืมไล่ในส่วนของ skill ต่อสู้ทิ้งไว้ด้วย ไม่เช่นนั้นใน turn หลังที่เราได้ทำการเล่น action มาเนี่ย buff ของตัวละคร support ของเราจะหมดก่อน แล้วก็ทำให้ damage ของตัวละครตกลงนั่นเอง ก็จะเห็นว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับแต่ว่าจังหวะต่างๆ ก็มีความสำคัญเหมือนกัน ซึ่งผมสรุปมาให้แล้วก็อย่าลืมจำแล้วก็เอาไปใช้ด้วยละกันนะครับเราจะได้เล่นอาจารย์ Jingliu ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ อ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครกันบ้างนะครับเริ่มจากตัวของเลเวลก่อนละกันเลเวลของตัวละครตัวนี้ผมแนะนำว่าให้เราอัพขึ้น 80 นะครับถามว่าทำไมหลักๆเป็นเพราะว่า test นั่นเองนะครับในส่วนของ test เนี่ยมันมีอยู่ 1 ข้อเนาะก็คือในส่วนของข้อนี้นะครับถามว่าทำไม test ข้อนี้ถึงค่อนข้างสำคัญนะครับเนื่องจากเป็นเพราะว่าตัวของอาจารย์ Jingliu เนี่ยมีในส่วนของ buff ที่ได้จากตัวของ passive เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆแล้วจากในส่วนของ cri rate แล้วก็ ATK ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่อาจารย์ Jingliu ไม่มีจาก test ตรงนี้เนี่ยคือเรื่องของค่า critical damage แล้วก็รวมถึงตัวของ damage bonus มันทำให้2 stat เนี้ยสำคัญกับอาจารย์ Jingliu มากๆนะครับดังนั้นเจอ test ข้อไหนที่เป็นเรื่องของค่า critical damage เนี่ยเราควรอัพทั้งหมดเลย ซึ่งบังเอิญว่า test ข้อนี้มันปลดล็อกตอน 80 พอดีนะครับเพราะงั้นตัวละครก็ควรจะอัพขึ้น 80 เพื่อทำให้เราสามารถอัพ test ข้อนี้ได้ไหนๆคุยถึงเรื่อง test ไปแล้วก็มาดูวิธีการปั้น test กันต่อเลยละกันนะครับสิ่งสำคัญของอาจารย์ Jingliu หลักๆ แล้วให้อัพอยู่ประมาณ 2 skill เนาะก็คือในส่วนของ Talent ข้อนี้นะครับที่เป็นเรื่องของการ buff ค่าอัตรา critical รวมถึงค่า ATK ของตัวละคร แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือในส่วนของ skill ต่อสู้นะครับ damage หลักของตัวละครก็มาจากส่วนนี้แหละ เพราะงั้นสำคัญสำคัญเนี่ยก็คืออัพในส่วนของ Talent แล้วก็ skill ต่อสู้เป็นหลักละกัน สิ่งที่สำคัญรองลงมาหน่อยก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ultimate เนาะเอาจริงๆแล้ว damage ของตัวละครที่ได้จากในส่วนของ skill ultimate เนี่ยก็เยอะระดับหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันน้อยกว่า skill ต่อสู้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าของอัพ talent ของเรามันไม่พอเนี่ยก็อาจจะทิ้ง skill ultimate ไว้ที่เลเวล6ก่อนก็ได้อัพในส่วนของ skill ต่อสู้แล้วก็ในส่วนของ talent ให้เรียบร้อยก่อนแล้วพอเราฟาร์มของได้เพิ่มเติมเนี่ยเราค่อยกลับมาอัพในส่วนของ skill ultimate ต่อก็ได้ส่วน Basic Attack เนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพเลยเนาะอาจารย์ Jingliu ไม่ได้ใช้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับส่วน Bonus Ability ทั้ง 3 อันนะครับจริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูสำคัญอะไรมาก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่ามันก็มีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ test ข้อนี้ใช่ไหมครับ Death Realm test ข้อนี้ช่วยทำให้อัตราต้านสถานะของตัวละครเพิ่มขึ้น 35%การที่อาจารย์ Jingliu ไม่ติดสถานะอะไรเลย ก็ช่วยทำให้ตัวละครของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะงั้นก็เป็น test หนึ่งที่ค่อนข้างโอเค หรือว่าในส่วนของ Force Rate นะครับที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์ Jingliu อยู่ในสถานะ Spectral Transmigration Skill Ultimate ของเขาจะทำ damage แรงขึ้น 20%อันนี้ก็ช่วยเพิ่ม DPS ของตัวละครเยอะขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่อให้มันอาจจะไม่ได้สำคัญถึงขนาดเปลี่ยน mechanic gameplay ของตัวละครเนี่ยแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งเนาะเพราะงั้นถ้าสมมติว่ามันปลดล็อกมาเนี่ยก็อัพไว้ด้วยละกันอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของ relic กันบ้างเนาะ relic ที่ดีที่สุดสำหรับอาจารย์ Jingliu เนี่ยหลักๆก็จะนำอยู่ประมาณ 2 เซตด้วยกันเซตแรกก็คือในส่วนของเซตน้ำแข็งอันนี้นะครับถามว่าทำไมเซตนี้ถึงดีนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า buff ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยมันแจกในส่วนของค่า cri rate แล้วก็ ATK เยอะมากๆแล้ว สิ่งที่อาจารย์ Jingliu ขาดเนี่ยคือเรื่องของ damage bonus แล้วก็ค่า critical damage ใช่ไหมครับซึ่งเซตน้ำแข็งเนี่ยให้ 2 อย่างนี้พอดีเลยเซต2ของเซตน้ำแข็งเนี่ยแจกเรื่องของ damage bonus น้ำแข็งเพิ่มขึ้น 10%นะครับแล้วก็เซต4ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ใช้ท่าไม้ตายค่า critical damage ของตัวละครจะเพิ่มขึ้น 25%เป็นเวลา2 turn ก็ช่วยเติมเต็ม stat ที่อาจารย์ Jingliu ขาดได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวเพราะงั้นเซตนี้ค่อนข้างแนะนำเลยนะครับอีกเซตหนึ่งที่สามารถใช้งานได้เหมือนกันก็คือเซต4ควอนตัม ฟังไม่ผิดครับเซต4ควอนตัมก็สามารถใช้งานกับตัวของอาจารย์ Jingliu ได้เหมือนกันเซต2เนี่ยอาจารย์ Jingliu ไม่ได้ใช้เนาะก็คือเรื่องของการเพิ่ม damage ควอนตัม 10%นะครับส่วนเซต4เนี่ยได้ใช้เต็มๆเลย ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจะมีการเพิกเฉยต่อสถานะ defense ของ monster 10%ซึ่ง debuff ข้อนี้พรสวรรค์ของอาจารย์ Jingliu ไม่มีติดตัวเนาะเพราะงั้นสามารถใช้งานได้ดีมากๆ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าสมมติว่า monster ตัวนั้นมีจุดอ่อนควอนตัมผมยกตัวอย่างเช่นไอ้ monster ที่เป็นทหารถือโล่ตัวใหญ่เนาะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันกางโล่แล้วเราโจมตีใส่มันมันจะสวนเราใช่ไหมครับไอ้บอสตัวนั้นเนี่ยมีจุดอ่อนที่เป็นน้ำแข็งคู่กับควอนตัมเวลาที่เราอาจารย์ Jingliu ไปเจอกับ monster ตัวนั้นแล้วเราใส่ตัวของเซต4ควอนตัมเข้าไปเนี่ยก็จะมีการเพิกเฉยต่อสถานะ defense เพิ่มขึ้นอีก 10%อีกด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับเพราะงั้นเป็นหนึ่งเซตที่ค่อนข้างแนะนำให้ใส่นะในกรณีที่ทุกคนไม่อยากฟาร์มเป็นเซตสีน้ำแข็งนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากฟาร์มเป็นเซต4เนาะก็สามารถยำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วจะเบากว่า โดยผมแนะนำให้ยำเป็นในส่วนของเซตน้ำแข็งอันนี้คู่กับในส่วนของเซต Messenger เนาะ เซต Messenger เนี่ยเซต2ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครได้ 6%นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยทำให้อาจารย์ Jingliu ของเราเนี่ยทำ stat ในเรื่องของ speed ได้ง่ายมากขึ้น speed มีความสำคัญกับอาจารย์ Jingliu ระดับหนึ่งนะครับ เพราะมันช่วยในการทำให้เราสามารถเก็บ stack ในการเปิดตาได้ไวมากขึ้นจากการที่ turn ของตัวละครมันเยอะขึ้นนั่นเอง เพราะงั้นเพื่อนๆจะยำเป็นเซต Messenger คู่กับในส่วนของเซตน้ำแข็งก็ได้ อีกเซตหนึ่งที่สามารถยำได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเบาลงกว่ามากๆเลย ก็คือในส่วนของเซต ATK อันนี้นะครับก็จริงอยู่นะครับว่าอาจารย์ Jingliu เป็นตัวละครที่ scaling ตาม ATK ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเซต2ของ Musketeer ตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าในส่วนของ buff ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยมีการแจก ATK ล้นมากๆอยู่แล้วถึง 180%นะครับ การได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 12%เลยส่งผลต่อ damage ไม่ค่อยเยอะมาก เพราะงั้นโดยส่วนตัวผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ยำเป็นเซตนี้สักเท่าไหร่เนาะ พยายามยำเป็นในส่วนของเซตน้ำแข็งคู่กับเซต speed เอาละกัน ส่วนจักรวาลประดับนะครับที่สำคัญแล้วก็แรงที่สุดเลยจะเป็นในส่วนของเซต Arena อันนี้ เซตนี้ช่วยทำให้อัตรา critical ของตัวละครเพิ่มขึ้น 8%นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าอัตรา critical ของตัวละครเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 70%เมื่อไหร่เนี่ย damage ของการโจมตีปกติแล้วก็ skill ต่อสู้จะเพิ่มขึ้น 20%ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอาจารย์ Jingliu ต้องการในเรื่องของ damage bonus คู่กับในส่วนของค่า critical damage ใช่ไหมเซตนี้แจกให้เราพอดีเลย 20%ในส่วนของ skill ต่อสู้นะครับ ส่วนเรื่องเงื่อนไขของเซตนี้ก็ถือว่าง่ายมากสำหรับอาจารย์ Jingliu เนาะ เพราะบ้านของอาจารย์ Jingliu มีเรื่องของการแจกในส่วนของค่า cri rate เพิ่มขึ้นไปแล้ว 50%บวกกับของเซตนี้อีก 8%ใช่ไหมครับ แล้วก็ status พื้นฐานของตัวละครอีก 5%นั่นหมายความว่า cri rate เริ่มต้นของตัวละครเนี่ยอยู่ที่ 63%ไปแล้วเนาะ ฟาร์มเพิ่มอีกแค่ 7%ก็สามารถ proc เซตนี้ได้แล้ว เพราะงั้นถือว่าเป็นเซตหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ดีมากๆแต่ว่าถ้าใครไม่อยากฟาร์มโลก 7 จะฟาร์มเป็นโลก 6 ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า damage โดยภาพรวมอาจจะเบากว่าเซต Inert นะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการแจกค่า cri rate เหมือนกัน 8%นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่อัตรา critical ของตัวละครมากกว่า 50%ขึ้นไป damage จากไม้ตายก็จะเพิ่มขึ้น 15%แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า damage หลักของตัวละครมันมาจากในส่วนของ skill ต่อสู้เนาะ damage ของท่าไม้ตายเนี่ยเป็นรองๆเนาะเพราะงั้นเซตนี้ก็เลยเบากว่าในส่วนของเซต Arena ส่วนใครที่ไม่ชอบโลก 6 เหมือนกันนะครับจะไปฟาร์มในส่วนของเซตโลก 3 ในส่วนของ Space Sealing Station ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า damage โดยภาพรวมมันก็จะเบากว่าเซต Arena เช่นเดียวกันนะครับเซตนี้ช่วยในเรื่องของการทำให้ตัวละครมี ATK เพิ่มขึ้น 12%แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละครมีความเร็วมากกว่า 120 ขึ้นไปนะครับเขาก็จะได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 12%ก็คือพูดง่ายๆว่าเซตนี้แจกเป็นเรื่องของ ATK ให้กับเรานั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าตัวของ buff อาจารย์ Jingliu มีการแจก ATK เยอะอยู่แล้ว buff ที่ได้จากในส่วนของจักรวาลประดับอันนี้มันก็เลยไม่ได้คุ้มค่ามากดังนั้นส่วนตัวผมก็เลยแนะนำว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ฟาร์มเป็นเซต arena ละกันค่อนข้างดีกว่ามากๆเลยอ่ะต่อมานะครับมาดูส่วนของ light cone กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็สามารถกด pause แล้วก็ดูตามตารางนี้ได้เลยนะครับใครมี light cone อันไหนอยู่ถูกใจ light cone อันไหนก็สามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยอ่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบตัวเลขก็เดี๋ยวเรามาคุยกันละกันว่ามี light cone อันไหนที่น่าสนใจกันบ้างเอามาเริ่มจาก light cone limited 5ดาวก่อนละกันนะครับที่ดีที่สุดก็แน่นอนนะครับว่าต้องเป็น light cone ประจำตัวของอาจารย์ Jingliu เลย light cone อันนี้แจกทุกอย่างที่อาจารย์ Jingliu ต้องการเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า critical damage นะครับรวมถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมของเราโดนกลืนกินเลือดไปเนี่ยนะครับก็จะมีการให้ damage bonus เพิ่มขึ้นกับอาจารย์ Jingliu 14%โดย stack สูงสุดได้ 3 ชั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเราได้ damage bonus เพิ่มขึ้น 42%เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ stack ของเราเต็มนะครับก็จะมีการ ignore ต่อค่า defense ของ monster อีก 12%ด้วย ทุกคนก็จะสังเกตนะครับว่าที่เราคุยกันในส่วนของ part relic เมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า critical damage damage bonus หรือว่าเรื่องของการเพิกเฉยต่อสถานะ defense เนี่ย light cone นี้แจกให้หมดเลยนะครับเพราะงั้นถือว่าเป็น light cone อันนึงที่ดีมากๆ ส่วน light cone limited อื่นๆ โดยภาพรวมแล้วอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะยกตัวอย่างเช่นตัวของ light cone ของตั้นเหิงอิบาเบเตอร์ลูเน่เป็นต้น light cone อันนี้ก็มี mechanic เล่นกับเรื่องของการโจมตีปกตินะครับแล้วก็มีเรื่องของการแจกค่าอัตราฟื้นฟูพลังงาน ซึ่ง2อย่างนี้อาจารย์ Jingliu ไม่ได้ใช้เนาะหรือว่าตัวของ light cone ของเบลดนะครับก็จะมีเงื่อนไขก็คือเราต้องให้ตัวละครที่สวมใส่เนี่ยมีการสูญเสียเลือด แต่ว่า passive ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยนะครับมีการลดเลือดของเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่ตัวเองเนาะก็ทำให้ passive ตรงนี้จะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อ monster ตีอาจารย์ Jingliu เท่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สามารถควบคุมได้ยากขึ้นกับ RNG นะครับเพราะงั้นส่วนตัวก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้มาก ส่วนตัวของ light cone สายฟรีนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับว่าโดยภาพรวมแล้วค่อนข้างห่างจาก light cone ประจำตัวของอาจารย์ Jingliu เยอะเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่แล้ว light cone สายฟรีเนี่ยจะแจกในสิ่งที่อาจารย์ Jingliu มีอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ LC ร้านค้าเฮอร์ต้านะครับก็เป็นการแจกในเรื่องของ ATK ใช่ไหมครับ The Mo Welcome You นะครับ light cone สีดาวอันนี้ก็แจกเป็นเรื่องของ ATK เหมือนกัน หรือแม้แต่ตัวของ Under the Blue Sky นะครับซึ่งเป็น light cone อันนี้ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของการแจกค่า ATK แล้วก็อัตรา Critical ซึ่ง buff ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยก็มีทั้งคู่อยู่แล้ว อาจจะมีบางอันนะครับที่เป็นเรื่องของการแจกเรื่องของ Damage Bonus ยกตัวอย่างเช่นตัวของ Secret Wow เป็นต้น แต่ทุกคนก็เห็นนะครับว่าในเรื่องของ Damage Bonus ที่มันได้เพิ่มเติมมาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆ ขัด 1 อยู่ที่ 20%นะครับและเงื่อนไขด้านล่างที่เราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มเติมอีก 20%เมื่อศัตรูเป้าหมายมีเลือดที่มากกว่าเราเนี่ยอันนี้โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานสักเท่าไหร่นะครับสุดท้ายแล้วเราจะได้ damage เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแค่ 20%จากช่วงต้นเท่านั้นเพราะงั้นสุดท้ายแล้วก็จะเห็นนะครับว่า light cone สายฟรีเนี่ยค่อนข้างแย่พอสมควรเลยเหมือนกันนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่จะ main อาจารย์ Jingliu นะครับอยากให้ตัวละครมี damage สูงๆจริงๆเนี่ยส่วนตัวก็แนะนำว่าเปิด light cone มาเถอะนะครับค่อนข้างห่างจาก light cone สายฟรีพอสมควรเลยเหมือนกันแต่อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการบังคับนะครับว่าเราจำเป็นต้องเปิด light cone ประจำตัวของอาจารย์ Jingliu มาใช้เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าคอนเทนต์ท้ายเกมของเกมนี้เนี่ยเราสามารถจบได้ด้วยของฟรีนะครับรวมถึง light cone สี่ดาวทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้าตังเราไม่เพียงพอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเลยเนาะเพียงแต่ว่าสำหรับใครที่ตังเพียงพอเนี่ย light cone อันนี้ค่อนข้างน่าเปิดอยู่แต่ว่าสำหรับผู้เล่นสายฟรีที่ไม่อยากเติมตังค์จริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันว่ามี light cone อันไหนที่น่าสนใจกันบ้าง อันดับแรกที่แนะนำที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ light cone จากร้านค้าเฮอร์ต้านะครับอันนี้โดยภาพรวมแรงที่สุดแหละนะครับเนื่องจากว่าเป็น stat ของ light cone 5ดาวด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เราสามารถทำขัด 5 ได้ไม่ยาก ส่วนอันที่แนะนำรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Secret Wow เนาะก็ light cone อันนี้แจกเป็นเรื่องของ damage เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ Jingliu ต้องการพอดี อันนี้จะแนะนำก็ต่อเมื่อเรามีขัดสูงๆเท่านั้นนะครับที่ขัด1เนี่ยมันแจกแค่ 20%เอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีขัด5เนี่ยมันแจก 40%ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่มี light cone อันนี้ขัดสูงๆก็จะหยิบมาใช้งานก็ไม่ว่ากัน ส่วน light cone อีกอันหนึ่งนะครับเป็น light cone ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆเนาะอาจจะไม่ได้แนะนำในทุกกรณีขนาดนั้น แต่ว่าพอจะหยิบมาใช้งานได้บ้าง ก็คือจะเป็นในส่วนของ Under the Blue Sky สิ่งที่เราจะได้จาก Under the Blue Sky เนี่ยก็คือในเรื่องของค่า Critical Rate ตรงนี้นะครับซึ่งแจกให้เราสูงสุดถึง 24%ที่วางซ้อน 5 light cone อันนี้จะเหมาะกับคนที่ฟาร์มในส่วนของ relic ได้แต่ในส่วนของค่า Critical Damage เพียงอย่างเดียวเลยนะครับค่า crit rate เราได้มาแบบน้อยมากๆจริงๆนะครับมันทำให้ stat crit rate ที่ได้จาก light cone อันนี้มันยังพอมีประโยชน์อยู่เนาะมันก็เลยทำให้เราสามารถพอจะหยิบไปใช้งานได้บ้าง แต่โดยปกติแล้วเวลาทุกคนฟาร์ม relic เนี่ยทุกคนคุมไม่ได้หรอกใช่ไหมครับมันจะลง crit rate บ้างลง crit damage บ้างสลับกันไปหรือบางทีมันอาจจะไม่ลงทั้งคู่เลยก็ได้ดังนั้นเอาเป็นว่าสำหรับใครก็ตามที่จะใช้ light cone อันนี้ก็ดูเป็นกรณีกรณีไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ลงแต่ crit damage จริงๆไม่มี crit rate ติดเลยเนี่ยจะหยิบอันนี้มาใช้งานก็ได้เหมือนกัน ต่อมานะครับมาดูในส่วนของค่า main status ของตัวละครกันบ้างเนาะมาดูกันที่สร้อยก่อนละกันนะครับสร้อยยังไงแนะนำเป็น ATK อย่างเดียวเลยนะครับไม่แนะนำให้ใช้สร้อยรีพลังงานทุกกรณีเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าอาจารย์ Jingliu ของเรานั้นสามารถเก็บ ulti ได้ทุก rotation ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องใส่สร้อยรีพลังงานเพื่อทำให้ ulti ของเขามาได้ทันเวลานะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อคือสกิล ultimate ที่ดีนะครับคือสกิล ultimate ที่มาในจังหวะที่ถูกต้อง เพราะสกิล ultimate เนี่ยเราจะกดก็ต่อเมื่อมันอยู่ในโหมด Spectral Transmigration อยู่ใช่ไหมครับ เพื่อทำการเติม Stack Synergy ทำให้ในส่วนของโหมด Spectral Transmigration เนี่ยมันนานมากขึ้น แล้วก็รวมถึงการทำ damage เพิ่มเติมในโหมดนี้ด้วย ส่วนสกิล ultimate ที่มาตอนนอกเหนือจากโหมดนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับดังนั้นแนะนำว่าให้ใส่เป็นสร้อย ATK ไปเลยนะครับดีกว่าสร้อยรีพลังงานแน่นอนอ่ะต่อมานะครับในส่วนของลูกแก้วกับในส่วนของเสื้อ อย่างที่บอกไปว่าตัวของจาน Jingliu เนี่ยมีในส่วนของค่า crit rate แล้วก็ ATK อยู่แล้วใช่ไหมสิ่งที่เขาขาดเนี่ยคือเรื่องของ damage bonus แล้วก็เรื่องของค่า critical damage ใช่ไหมครับเพราะงั้นลูกแก้วเราใส่เป็นโบนัสน้ำแข็งได้เลย แล้วก็ในส่วนของเสื้อเนี่ยก็ให้เราใส่เป็นค่า critical damage ได้เลยอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของรองเท้ากันบ้างเนาะรองเท้าแนะนำเป็นกรณีทั่วๆไปเนี่ยก็แนะนำเป็นรองเท้า speed นะครับ speed มีความสำคัญกับอาจารย์ Jingliu พอสมควรเลยเนาะเพราะมันช่วยทำให้เรามี turn มากพอในการเก็บ stack ในการเปิดตาได้ไวมากขึ้น ดังนั้นในกรณีทั่วไปแนะนำเป็นรองเท้า speed ที่สุดแล้วนะครับ แต่อาจจะมีในบางกรณีที่เราสามารถสลับไปเป็นรองเท้า ATK ได้บ้าง กรณีนั้นคือการเล่นกับโบรเนียที่มี speed สูงๆนั่นเองคำว่าโบรเนีย speed สูงของผมเนี่ยหมายถึงโบรเนียที่มี speed ราวๆประมาณ 160-170 นะครับ ในกรณีแบบนั้นเนี่ย turn ของโบรเนียมันจะเยอะมากๆ เยอะมากพอจนทำให้ตัวของอาจารย์ Jingliu นั้นไม่จำเป็นต้องมี turn เยอะก็ได้ เพราะโบรเนียสามารถดึงให้ได้เรื่อยๆ ไอ้กรณีแบบนั้นเนี่ยเราสามารถ build damage ให้กับอาจารย์ Jingliu ได้เต็มที่เลยเนาะ รองเท้าเลยสามารถเปลี่ยนเป็น ATK ได้ แต่ในกรณีที่เราเล่นอาจารย์ Jingliu คู่กับตัวของโบรเนีย speed ต่ำซึ่งโดยปกติแล้วเรามักจะทำน้อยกว่าตัวละคร carry นิดหน่อยใช่ไหมครับเพื่อทำให้ตัวของ turn โบรเนียมันมาหลังตัวละคร carry ซึ่งมันจะทำให้เวลาที่เราเล่นตัวละคร carry ของเราจบปุ๊บใช่ไหมครับตัวของโบรเนียจะสามารถดึง turn ของตัวละคร carry ของเรากลับมาเล่นใหม่ได้เลยไอ้กรณีแบบนี้เนี่ย turn ของโบรเนียมันจะไม่ได้สูงมาก มันทำให้ตัวของอาจารย์ Jingliu ยังคงต้องมี speed อยู่ ดังนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยผมยังแนะนำให้ใส่เป็นรองเท้า speed ให้กับอาจารย์ Jingliu อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นจะใช้รองเท้า stat แบบไหนเนี่ยก็ดูเป็นกรณีกรณีไปแล้วกันนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วก็แนะนำเป็นรองเท้า speed แล้วกันนะ ส่วนค่าออฟรองหรือว่า sub status ของตัวละครเนี่ยหลักๆแล้วเราแคร์อยู่ประมาณ 3 สิ่งด้วยกันนะครับกล่าวคือ speed cri damage แล้วก็ในส่วนของค่า cri rate นั่นเอง speed ขอให้ทำให้ถึง cap point นะครับก็คือ 134 ถ้าใครทำไม่ถึงก็ทำให้มันถึงก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครที่ทำเกินไปก็แนะนำว่าให้ลดลงมาเนาะส่วน cri rate ขั้นต่ำเราควรทำอย่างน้อย 20%นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อทำให้ตัวของ set arena มันทำงาน เพราะ set arena มีเงื่อนไขคือ 70%ใช่ไหมครับ ซึ่ง buff ของอาจารย์ Jingliu มีไปแล้ว 50%ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเราต้องทำเองอีกประมาณ 20%เพื่อทำให้ set arena นั้นสามารถทำงานได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำ 20%แล้วพอเนาะ เพราะจริงๆแล้วเราก็สามารถดัน cri rate ได้เยอะกว่านั้นเหมือนกัน ขอแค่ว่าอย่าเกิน 50%ก็พอเนาะ เพราะว่า cri rate ที่มันเกิน100มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยสามารถลงกับค่า status cri damage ได้หมดเลยเนาะ ส่วน ATK เปอร์เซ็นต์โดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยดีสำหรับอาจารย์ Jingliu เท่าไหร่นะ เพราะอย่างที่บอกไปว่า buff อาจารย์ Jingliu มันแจก ATK เยอะแล้วใช่ไหมครับ มันทำให้ sub stat ที่เป็น ATK เนี่ยส่งผลต่อ damage ของตัวละครค่อนข้างน้อยแต่ว่ามันก็ยังคงมีประโยชน์อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันติดมาสัก 2-3 sub ต่อชิ้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ว่าถ้าชิ้นหนึ่งมันติดประมาณ 5-6 sub อะไรแบบนี้ก็น่าเปลี่ยนอยู่เหมือนกันต่อมามาดูในเรื่องของทีมกันบ้างนะครับ ทีมของอาจารย์ Jingliu เนี่ยหลักๆแล้วก็จะเป็นลักษณะของ Hyper Carry ทีมนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยตัวของอาจารย์ Jingliu 1คนนะครับ แล้วก็ตัวละครประสาน 2 ตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครจะเป็นตัวละคร sustain หรือว่าตัวละครสร้างความปลอดภัยให้กับทีมนั่นเองซึ่งสำหรับตัวละครประสานเนาะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นตัวละครอะไรก็ได้เลยนะครับ จะใช้เป็นโบรเนีย ทิงยุน แอสตายูกง มีใครก็สามารถหยิบมาใช้งานได้เลย ดีทุกตัว เพียงแต่ว่ามี 2 ตัวละครที่ค่อนข้าง outperform เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวละครนี้เลยก็คือตัวของโบรเนียแล้วก็ทิงยุนนั่นเอง โบรเนียนี่ไม่มีข้อครหานะครับ ดีสำหรับตัวของ Jingliu มากๆ skill ต่อสู้ของเขามีความสามารถในการดึง turn นะครับทำให้ตัวของอาจารย์ Jingliu เก็บ stack ได้ไวมากขึ้น แล้วก็เข้าสู่โหมด Spectral Transmigration ได้ไวมากขึ้น แล้วก็ skill ต่อสู้และ skill damage ของตัวของโบรเนียเนี่ยก็มีความสามารถในการแจกค่าโบนัสความเสียหายแล้วก็รวมถึงค่า critical damage ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่ง2 stat นี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ Jingliu ต้องการใช่ไหมครับ เพราะงั้นก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนทิงยุนนะครับก็ดีไม่แพ้กันเลยเนาะ ในส่วนของ skill ต่อสู้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมาก เพราะว่าเป็นเรื่องของการแจก ATK ใช่ไหมอาจารย์ Jingliu เขามีอยู่แล้ว แต่ว่า skill damage ของทิงยุนเนี่ยถือว่าดีมากๆแบบคนละเรื่องไปเลยนะครับ เพราะมันช่วยในเรื่องของการแจก damage bonus รวมถึงในเรื่องของค่าพลังงานไม้ตายให้กับตัวของอาจารย์ Jingliu ด้วยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเมื่อกี้เพิ่งคุยกันไม่ใช่เหรอนะครับว่าในส่วนของพลังงานเนี่ยอาจารย์ Jingliu มันเพียงพอใช้อยู่แล้ว แล้วเราจะเอาตัวของทิงยุนมาช่วย gen ทำไมคำตอบคือพลังงานที่ทิงยุนมันแจกเนี่ยมันมากพอนะครับจนทำให้อาจารย์ Jingliu เนี่ยสามารถกด skill ultimate ได้ 2 รอบต่อ rotation และก็ด้วยความที่มันเป็น skill ultimate ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเราสามารถคุมจังหวะในการกดได้ ก็หมายความว่า skill ultimate ของอาจารย์ Jingliu ที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับเราสามารถ control ให้มันอยู่ในช่วงของโหมด Spectral Transmigration ได้ ซึ่งก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของ damage เพิ่มเติมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือการยืดระยะเวลาในโหมดของ Spectral Transmigration ให้มันนานมากขึ้น เดิมทีไม่มีทิงยุนตัวของอาจารย์ Jingliu สามารถเลี้ยงโหมดนี้ได้ 3 turn ใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวของทิงยุนเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ 4 turn เลยเต็มๆ เพราะงั้นถือว่าเป็นตัวละครที่ดีกับอาจารย์ Jingliu มากๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวค่อนข้างแนะนำให้ใส่มากๆเลยนะครับส่วนสล็อตสุดท้ายที่เป็นเรื่องของตัวละครสร้างความปลอดภัยเนี่ย ส่วนตัวแนะนำตัวละครสายเฟื่องฟูมากกว่าตัวละครอนุรักษ์เนาะ เหตุผลเป็นเพราะว่าอาจารย์ Jingliu เนี่ยมีการกินเลือดของเพื่อนร่วมทีมเรื่อยๆ 4%ใช่ไหมก็หมายความว่าถ้าสมมติว่า fight ยาวๆเนี่ยก็มีโอกาสที่เพื่อนร่วมทีมของเราจะเลือดต่ำมากๆ จนทำให้มีโอกาสโดน one shot ได้ ดังนั้นการใส่ตัวละคร heal เนี่ยก็เลยอาจจะดูเหมาะสมมากกว่าเนาะ ซึ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของโรชานั่นเองนะครับ โรชามีความสามารถในการ heal แบบล้นๆใช่ไหมครับ แล้วก็มีการ heal นอก turn ด้วย ก็เลยทำให้ 4%ของตัวอาจารย์ Jingliu ที่กินไปเนี่ยแทบไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีโรชา เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นตัวละคร heal ตัวอื่นได้ ในส่วนของราชาลิงหรือว่าตัวของไปลู่เองก็ดีไม่แพ้กันเลย แต่สำหรับใครนะครับที่มีตัวละคร support อาจจะยังไม่ได้เยอะมากเนาะ ตัวละครประสานอาจจะไม่ได้เยอะมากเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นตัวละครสายลบล้างก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวละครที่ค่อนข้างแนะนำมากๆเลยก็จะเป็นในส่วนของเซลวูฟแล้วก็ตัวของเพล่านะครับสองคนนี้มีจุดเด่นที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของการลด defense ให้กับ monster ซึ่งเป็นค่า debuff ที่ตัวของอาจารย์ Jingliu ต้องการมากๆเนาะ ซิลมีจุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการแปะจุดอ่อนให้กับ monster ใช่ไหมครับ ก็ทำให้ Jingliu เนี่ยสามารถเอาไปเจอกับ monster ได้หลายสถานการณ์มากขึ้น แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ใส่เซต relic เป็น4ควอนตัมให้กับตัวของอาจารย์ Jingliu เนี่ย การใส่ซิลวูฟเข้ามาในทีมก็ช่วยทำให้เราสามารถแปะจุดอ่อนควอนตัมให้กับ monster ได้เพิ่มเติม ก็ช่วยทำให้เซต4ควอนตัมนั้นสามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะงั้นก็ค่อนข้างแนะนำมากๆเลย ส่วนเพล่านอกเหนือจากจะลด defense ให้กับ monster ได้แล้วเนี่ยนะครับเขายังมีอีกหนึ่งข้อก็คือเรื่องของ E4 ของตัวละครอีรอน4ของเพล่าเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดค่าต้านทานน้ำแข็งของ monster ได้เยอะขึ้นนะครับก็ช่วยทำให้ตัวของอาจารย์ Jingliu นั้นตี monster ได้แรงมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นสองตัวละครนี้ก็สามารถใช้งานแทนตัวละครประสานได้นะครับถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับก็คือทีม2 carry เนาะก็คือกล่าวคือเราเล่นเป็นตัวของ Jingliu คนหนึ่งคู่กับตัวละคร DPS อีกตัวหนึ่งส่วน2ตัวละครที่เหลือก็เป็นตัวละครสาย sup นะครับเป็นตัวละคร heal ตัวหนึ่งตัวละครประสานตัวหนึ่งที่ Jingliu สามารถเล่นในทีมลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวละครนี้มีการกิน skill point ค่อนข้างน้อยเนาะมันทำให้เราสามารถใส่ตัวละคร carry อีกหนึ่งตัวเข้ามาโดยที่เราไม่มีปัญหา skill point ได้ ซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำมากๆเลยก็คือตัวของเบรดนั่นเองนะครับทั้งนี้เป็นเพราะว่า passive ของอาจารย์ Jingliu เนี่ยมีการกินเลือดของเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมครับซึ่งเบรดชอบพอดีเลยนะครับเบรดต้องการให้เลือดตัวเองลดเพื่อสามารถเก็บ stack แล้วก็โจมตีต่อเนื่องได้ดังนั้น2ตัวละครนี้ค่อนข้าง combo ระดับหนึ่งเลยนะครับเวลาที่เราไปเจอกับ monster ที่มีการแพ้น้ำแข็งคู่กับลมเนี่ยใส่2ตัวละครนี้คู่กันไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวแล้วนั่นคือทั้งหมดนะครับของไกด์ในวันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยเหมือนกัน damage ก็ดีนะครับวิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายนะครับอาจจะมี mechanic นิดหน่อยในเรื่องของการใช้งาน skill ultimate แต่ว่าก็ศึกษาได้ไม่ยากความเก่งของ Jingliu เนี่ยอยู่ในเรื่องของการใช้งาน skill point ค่อนข้างน้อยเนาะ damage อาจจะบอกว่าเบากว่าด้านถึงอิเบเตอร์ลูเน่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าใช้ skill point น้อยกว่ามากมันทำให้เรามี skill point เหลือมากพอในการให้ตัวละคร support ของเราเอาไปใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเหลือ skill point มากพอในการ heal ทำให้ทีมของเรามีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยในการทำให้เราเล่นง่ายเหมือนกันเพราะงั้นก็ถือเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนละกันเนาะดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้กำลังอยากได้ตัวละคร DPS น้ำแข็งดีๆอยู่แล้วก็เล่นง่ายๆเนี่ยอาจารย์ Jingliu ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลย ก็สามารถเปิดมาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับว่าในวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะครับพอจอไปงาน TGS เนาะซึ่งเดี๋ยวพอจอจะไปสิงบูธของ Online Station ในตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายโมงเนาะและสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมาขอลายเซ็นหรือว่ามาพูดคุยกับพอจอเนี่ยก็สามารถแวะมาในช่วงเวลานั้นได้นะครับดังนั้นใครว่างก็อย่าลืมมากันละกันนะครับพอจอรอทุกคนอยู่นะอ่ะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้Stellar Jade อาจจะยังไม่เพียงพอในการเปิดตัวของอาจารย์ Jingliu เนาะพอจอขอแนะนำเป็นร้าน Cleverpay เลยนะครับร้านนี้เติมง่ายเติมสบายนะครับไม่ต้องใช้ ID Password ในการเติมขอแค่ว่ามี UID ก็สามารถเติมได้แล้วแถมราคาก็ถูกกว่าร้านค้าภายในเกมด้วยเพราะงั้นถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นพอจอก็ขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Cleverpay ที่เดียวเลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ